ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เรียกว่านานๆทีกว่าจะได้ลงคลิปแต่ละคลิปนะครับนะก็ค่อนข้างที่จะไม่ว่างนะครับผมนะโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ deck profile ของสีเหลืองนะครับผมเป็น deck ที่มาในธีมของคอส2นะครับก็คือ deck ของ หกเทพพิสุทธิ์เอลราฟินแห่งความรักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า deck นี้มีอะไรกันบ้างและเล่นกันยังไงนะ เริ่มจากไอตัวนี้เลยก็ชื่อตามที่พูดมาเมื่อกี้นะครับผมหกเทพพิสุทธิ์เอลราฟินแห่งความรักนะครับ ก็ ถ้าบนสนามเรามีแต่ gem เหลืองเนี่ย เราจะไม่แพ้เกมนะครับผมถ้า life เราเป็น0แล้วก็ start step ของเรานะครับด้วย1ถึง3เมื่อ life ของเราเป็น0เนี่ยอาจจะนำ deck ของเรา6ใบนะครับไปวางไว้ที่ trash effect นี้ไม่แสดงผลซ้ำซ้อนนะก็คือเอฟเฟกนี้นะครับมันบอกให้เอาไปวางไว้ที่ trash ไม่ใช่เอฟเฟกโม่นะก็คือไม่ใช่เอฟเฟกทิ้ง deck เนาะก็คือจะกันโม่ไม่ได้นั่นเองนะครับเอฟเฟกกันโม่จะกันเอฟเฟกนี้ไม่ได้เนาะ แล้วก็เอฟเฟกเลเวล3นะครับ attack step ของผู้เล่นทุกคน เมื่อเรามี gem สีเหลืองอยู่ 10 เม็ดขึ้นไปนะครับผมสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งทั้งหมดจะ BP กลายเป็น0นะครับ ใส่มา3ใบครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น 12 จักรพรรดิเทพแห่งปีชวดมองชูนะครับผมก็เมื่อเชิญนะครับซิลแล้วก็เลเวล1ถึง3นะครับสปิริตนี้สามารถรวมร่างกับ Brave โดยไม่สนเงื่อนไขได้ แล้วก็ระหว่าง seal นะครับเลเวล2 3 attack step ของผู้เล่นทุกคนสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเราทุกใบเมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกของคู่แข่งเนี่ย จะยังสามารถอยู่บน field ในสภาพเดิมได้ก็คือเอาความจริงไม่ได้เอามาใช้อะไรหรอกเพราะว่าติดเผ่าจริงๆมันก็มีแค่ตัวเองนะครับผมมีแค่3ใบนะเอามา seal เฉยๆนะครับผม ต่อไปก็เป็น มิโนกาเมนนะครับผมก็ การ์ดสปิริตนี้นะครับเมื่อถูกทิ้งจาก deck โดยเอฟเฟกต์คู่แข่งนะจะอัญเชิญไม่จ่าย cost ได้นะครับผมแล้วก็ใน turn นี้นะครับผม deck เราก็จะไม่ถูกทำลายอีกด้วยก็คือจะไม่โดนโม่นั่นเองเป็นตัวคัดโม่ได้นะตัวนี้เนาะแล้วก็เลเวล1ถึง2นะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับแสดงการ์ดบนสุด deck เราได้1ใบ ถ้าการ์ดตัวนั้นเป็นสปิริตค่าไล่2เนี่ยให้นำขึ้นมือถ้าไม่ใช่ก็เอาวางไว้ที่เดิมนะครับผมใส่มา3นะ ต่อไปเป็นวันโคมะนะครับผมก็ การ์ดสปิริตนี้นะครับเมื่อถูกทิ้งจาก deck โดยเอฟเฟกต์ทิ้ง deck ของคู่แข่งก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับผมก็เราสามารถนำการ์ดใน trash ของเราทั้งหมดกลับไปเรียงไว้ใต้ deck ได้นะครับก็คือเป็นตัวรีกองนั่นเองนะฮะ re trash re trash กับเข้ากองนะครับแล้วก็เลเวล1 2นะครับ เมื่อสปิริตของเราที่ไม่ใช่สปิริตนี้ถูกทำลายเนี่ยสปิริตนี้จะฟื้นสภาพนะครับ ใส่มา3นะ ต่อไปเป็นเทพธิดาเครโอนะครับผมก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนนะครับเมื่อสปิริตค่าไล่2ของเราถูกทำลายเราได้จั่วการ์ด1ใบ ใส่มา3ครับ ต่อไปเป็น คิขซานนะครับผมก็เอฟเฟกต์เดียวกันกับ KO นะครับถ้าสปิริตค่าไล่2ของเราถูกทำลายเราก็จะได้จั่ว1ใบนะครับใส่มา3 ต่อไปเป็นเทพธิดามาคาเอลนะครับมีชาร์จนะครับเพิ่มความสามารถลบ BP ของเรา 1,000 นะครับแล้วก็เลเวล2นะครับเมื่อสปิริตของเราเมื่อสปิริตของคู่แข่งถูกเปลี่ยนให้ BP เป็น0นะครับจะเปลี่ยนสภาพสปิริตนั้นเป็นเสื่อมสภาพนะครับเปลี่ยนสภาพสปิริตที่ BP เป็น0ทั้งหมดเป็นเสื่อมสภาพนะครับ ใส่มา3ต่อไปเป็น กาจิกาจิอุซางินะครับผมก็เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งเราจั่วการ์ดได้1ใบนะครับแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเรามี Burst Set อยู่นะครับฟื้นสภาพสปิริตสีเหลืองของเรา1ตัว ใส่มา2ใบเนาะ แล้วก็เป็นเซนโงคุฮิเมะ ทามากินะครับผม call บนสปิริตของเราทั้งหมดเนี่ยจะมีจำนวนต่ำกว่าที่ level cost ที่1ที่เลเวล1นะครับโดย ที่เลเวล1ต้องการโดยคู่แข่งไม่ได้ก็คืออย่างทุกตัวอย่างตัวเนี้ยมันเลเวล1ใช่ไหมเราต้องวาง core 1เม็ดนะครับก็คือคู่แข่งจะไม่สามารถถอด core ให้ต่ำกว่านี้ได้นะครับก็คือแบบการถอด core ให้ตายนั่นแหละการถอด core ให้สูญสลายนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เลเวล2 3นะครับเมื่อสปิริตนี้โจมตีหรือป้องกันส่ง soul core บนสปิริตนี้ลง trash นะครับผมเพื่อนำ Convoy 1เม็ดวางที่สปิริตเจ้าหญิงสงครามของเราที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่ว่าเจ้าหญิงสงครามใน deck เนี่ยก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะใส่มาไปเดียวนะครับสำหรับใบนี้เนาะ ต่อไปเป็น ผู้พิทักษ์โล่แห่งแสงอีดิทนะครับผมก็สปิริตค่าไล่ไม่เกิน3ของเราทั้งหมดเนี่ยเมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์คู่แข่งจะอยู่ในสนามในรูปแบบเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล1ถึง3นะครับมีชาร์จเนาะใส่มา1ใบนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Brave นะครับผมไฮดันเดียนะครับก็เมื่อ Brave นี่ถูกอัญเชิญนะครับอัญเชิญไม่จ่าย cost spirit cost 2จากใน trash เราได้3ใบโดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับ พูดซ้ำทำไมวะแล้วก็รวมร่างนะครับ cost ตั้งแต่2ขึ้นไป เงินอันนี้คือเงื่อนไขรวมร่างนะ cost ตั้งแต่2ขึ้นไปเนาะเอฟเฟกนะครับเมื่อ call บนสปิริตนี้กลายเป็น0โดยเอฟเฟกของสปิริต Brave magic คู่แข่งนะครับสปิริตนี้จะถือว่าถูกทำลายที่เลเวลสูงสุดนะครับแต่ว่าความสามารถนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะก็เอามาลง Brave เอามาลงสปิริตเสร็จก็อาจจะถอดทิ้งหรือก็ Brave ติดไว้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับใส่มา3เนาะ ต่อไปนะครับเป็นหนังสือเวทที่ถูกปิดผนึกใบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะไม่มีก็หาใบอื่นมาใส่นะครับ ก็เลเวล1 2นะครับใน turn ของเราเนี่ยผลของการ์ดใดๆที่มีผลต่อผู้เล่นหรือการ์ดในสนามของทั้งสองฝ่ายนะครับจะเปลี่ยนเป็นมีผลกับผู้เล่นหรือการ์ดในสนามฝ่ายเดียวโดยเราจะเป็นผู้เลือกเป้าหมายนะครับก็ตัวอย่างอย่างเช่น แกะนะไอเซฟโรแอลิสนะครับผมก็เอฟเฟกต์นี้นะครับส่งผลให้ผู้เล่นทั้งสนามใช่ไหมตัวนี้ก็สามารถเลือกให้มันโดนได้แค่ฝ่ายเดียวนะครับก็คือแค่อีฝ่ายได้นะหรือจะโดนแค่เราก็ได้นะมันก็แล้วแต่นะ เอฟเฟกต์ประมาณนี้เนาะที่มีผลต่อผู้เล่นทั้งสนามนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ Attack Step ของเราทุกครั้งที่เราจั่วการ์ดจากผลของการ์ดสปิริตนะครับหรือการ์ดของ Nexus ผลของการ์ดจั่วนั้นจะเป็น2เท่านะครับความสามารถนี้มันเกิดผลซ้ำซ้อนนะใส่มา1ใบนะครับ ต่อไปเป็นมงกุฎแห่งดวงดาวแบบรีวิวนะครับ เมื่อ life เราได้รับความเสียหายโดยคู่แข่งนะครับ เราสามารถจั่วการ์ดได้1ใบหลังจากนั้นอัญเชิญไปจ่าย cost การ์ด spirit cost ไม่เกิน2จากในมือเราได้1ใบนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ ใน turn คู่แข่งเนี่ยทำลายสปิริต สีแดงเขียวขาวฟ้าทั้งหมดที่ฟื้นสภาพโดยเอฟเฟกต์นะครับใส่มา3เนาะ ต่อไปก็เป็นประตูปราสาทแห่งแคว้นบุพาเหลืองนะครับวันนี้น่ารู้จักกันดีนะใส่มา3แล้วก็เป็นโบสถ์บูชาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ใบนี้ก็ค่อนข้างเก่าเหมือนกันนะ ใน attack step ของผู้เล่นทุกคนนะครับ เมื่อสปิริตสีเหลืองของเราถูกทำลายเนี่ยเราจะได้ Call Void 1เม็ดไว้ที่ reserve นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ attack step ของผู้เล่นทุกคนเช่นกันนะ เมื่อสปิริตสีเหลืองของเราถูกทำลายนะครับ เราได้จั่วการ์ด1ใบนะใส่มา1แล้วก็เป็นเนินเขาโซลูจิวนะครับ ก็เมื่อ Nexus นี้ถูกวางนะครับนำการ์ดสปิริตหรือการ์ด base สีเหลืองจากใน hand เรา1ใบกลับขึ้นมือแล้วก็สปิริตของเราทั้งหมดเนี่ยเมื่อสูญสลายโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งเนี่ยเราสามารถนำ core life 1เม็ดเนี่ยมาวางบนสปิริตนั้นเพื่อให้ยังอยู่ในรูปแบบฟื้นสภาพได้นะครับใส่มา3แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับผมเป็น magic ใบเดียวใน deck นะครับเฟมฟิลนะครับก็เอฟเฟกต์ main นะครับสปิริตทั้งหมดเนี่ยจะไม่เปลี่ยนเป็นวางนอนนะครับแล้วก็ไม่กลับขึ้นมือหรือกลับเข้า deck โดยความสามารถ นะครับแล้วก็การ์ด magic เนี่ยจะอยู่ในสนามของเรานะครับจนกระทั่งสปิริตของเราถูกทำลายโดยความสามารถคู่แข่ง ในระหว่าง turn นี้นะครับความสามารถในระหว่างนี้ความสามารถนี้จะยังอยู่ทำงานต่อเนื่องแหละก็คือเหมือนเป็นเวทต่อเนื่องแหละจนกว่าใบนี้จะหายไปจาก field นะครับความสามารถนี้ก็จะยังอยู่นะครับ แล้วก็แฟตนะครับใน turn นี้สปิริตของเรา1ตัว BP บวก 3,000 นะครับโอเคการ์ดใน deck ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู combo และวิธีการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็นี่ก็คือหน้าตาของ deck นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับก็วิธีการเล่นเนี่ยเราจะเน้นไปที่การเน้นแห่นะครับเน้นการโจมตีด้วย cost 2นะครับเพราะ deck เราเนี่ยค่อนข้างที่จะสแปมได้เร็วนะครับข้อดีของ deck เนี่ยก็คือการแบบเร่งจั่วนะครับเร่งจั่วเน้นหาเล่นฟาร์มทรัพยากรเนาะไอตัวที่ฟาร์มทรัพยากรก็จะมีไอตัวนี้นะครับลงมาเปิดถ้าเจอก็ได้ลงนะครับซึ่ง spirit cost 2ใน deck เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสลงได้เนาะแล้วก็มีไอตัวนี้นะครับเป็นไอตัวลิงกับตัว KO นะครับถ้า spirit cost 2เราตายใน Attack Step เนี่ยเราก็จะได้จั่วนะครับเป็นการจั่วเพิ่มการ์ดขึ้นมือไปด้วยตัวนี้นะครับเหมือนกันถ้าตายก็ได้จั่วนะครับเอฟเฟกก็ประมาณนี้นะครับเป็นตัวหาของยังมี Nexus ด้วยนะครับ Nexus ก็ทั้ง2ใบตัวนี้ด้วยนะตัวนี้เพิ่มจั่วด้วยนะครับแต่ก็ตอนเลเวล2เนาะสำหรับใบนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นแปะจั่วนั่นเองนะเริ่ม Attack Step ก็แปะนอกมือเพื่อจั่ว1ใบเนาะแล้วก็มีมงกุฎแห่งดวงดาวแบบวิวออันนี้ก็คือของเด็ดมากนะครับผมก็คือเมื่อเราเสีย life ใช่ไหมเราจะได้โดด spirit cost 2มาซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับเสีย life ปุ๊บเราจั่วเราสามารถเลือกลง spirit cost 2หรือต่ำกว่าจากในมือได้นะครับซึ่ง มันสามารถเอาลงวางไว้บล็อกเพื่อให้แบบเอฟเฟกต์อะไรติดอย่างนี้ก็ได้นะครับจากความสามารถมันเนาะก็สามารถใช้ combo แบบได้ง่ายหนึ่งตัวนะครับที่ combo ค่อนข้างที่จะเห็นผลอย่างเมาชูนะครับ ลงมานะครับถ้าเราเสีย life ใช่ไหมเราก็จะได้ เอ้ยไม่ใช่เราเสีย life เดลงมานะครับถ้าเรามี Soul Core วางอยู่ที่ reserve เนาะเราก็จะได้ seal ไปด้วยก็คือจะเป็น combo ในการฟื้น life นะครับหรือ ในกรณีที่เราใกล้จะตายแบบ Life เหลือ2อะไรเงี้ยโดนตีมา1 life ใช่ไหมเราโดดตัวนี้ลงมานะครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าโอเคต่อให้ตีไปอย่างเงี้ย เราก็ไม่แพ้อยู่ดีเป็นการกระโดด save ตัวเองนะครับหรือแม้แต่กรณีที่ life เราเหลือ0ไปแล้วแต่เราไม่อยากทิ้ง deck ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแบบอย่างมีตัวนี้ใช่ไหมถ้าเราโดนตีแบบ จาก life เหลือ1เงี้ยกลายเป็น life เหลือ0เดี๋ยว turn หน้าถ้าอีกฝ่ายจบ turn ใช่ไหมเราก็ต้องโม deck 6แต่ถ้าเรามีใบนี้อยู่ถ้าเราโดดมอชูมามันก็จะเป็นการ seal นะครับผม เป็นการ seal เพื่อฟื้น life ตัวเองนะครับทำให้แบบ life เรามันจะมีเล่นอยู่ก็คือต่อให้เราใส่เอลาฟินมานะครับแต่ว่า จริงๆก็คือเราไม่อยากโม deck ตัวเอง6นั่นแหละนะครับก็เราจะเป็นต้องมีไอตัวมอชูนะครับในการช่วย seal ให้เพื่อให้แบบตัวเองรอดจากการโดนทิ้ง deck นะครับอันนี้คือเหตุผลที่ใส่เมาชูมานะครับผมก็ แล้วก็มันยังสามารถ combo การ run เมาชูได้หลายๆรอบอย่างมีตัวไฮดันเดียใช่ไหมลงมาขุด cost 2จากใน trash ได้3ใบซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเจ๋งนะครับสำหรับขุด cost 2เนาะก็คือขุดมาแล้วก็กระหน่ำตีนะครับเน้นกระหน่ำตีได้แล้วก็ยังมี Nexus นะครับเนินสูงโซโลจิวขุด Brave หรือขุดสปริต1ใบนะครับขึ้นมือซึ่งก็ถ้าคุ้มเนี่ยเราก็จะได้ไฮดันเดียกลับขึ้นมือมานะครับผมเพื่อให้แบบว่า ยังไงนะ ได้ลงได้เรื่อยๆนะครับเน้นตีได้เรื่อยๆ deck เนี่ยก็คือ deck เน้นตีนะครับลงตีเน้นลงตีเน้นตอนต้นเกมเราเน้นบุกเร็วนะครับลงตีลงตีไม่ต้องกลัวว่าจะเจออะไรนะครับเดี๋ยวถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปวัดดวงกับ late game เอาไม่ใช่วัดดวงเดี๋ยวเราก็ไปเน้น late game เอาเพราะ deck นี้อย่างที่บอกมาคือ deck ของเอลฟินใช่ไหมตัวนี้ก็ต้องมีบทที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ก็ในช่วง late game หรือกลางเกมนะครับเราใช้ตัวนี้ใช่ไหมเราจะไม่ตายทำให้แบบ เราเนี่ยจะแบบ บุกโจมตีได้โดยไม่ต้องสนนะครับว่าอีกฝ่ายมันจะมีตัวตีกี่ gem นะคือต่อให้ขอให้ตัวนี้ยังอยู่เราก็จะไม่ตายนะครับซึ่งไอตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เด็ดๆอีกหนึ่งอย่างก็คือเลเวล3นะครับถ้าเรามี gem ในสนามถึง10เม็ดอย่างเงี้ย gem เหลือในสนาม10เม็ดเนาะเราก็จะได้แบบ อีกฝ่ายเนี่ย spirit BP มันจะกลายเป็น0ใช่ไหมทำให้แบบเราสามารถต่อสู้ได้ง่ายนะครับก็คือต่อให้อีกฝ่ายมันจะปูบอร์ดมาเยอะแค่ไหนหรือแบบมีเอฟเฟกต์ non-block ได้เงี้ยถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ที่ไม่รับผลเอฟเฟกต์ของเราเงี้ยเขาก็ตายอยู่ดีนะครับยังไงก็แพ้เทียบ BP กับเราแล้วก็คือเขาเป็น0เนี้ยเราต่อให้เราตีแค่1,000เดียวเราก็ชนะได้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ แล้วก็วิธีทำให้ตัวนี้ไม่ตายนะครับเราได้แปะมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ3ใบนะไม่ได้แบบไม่ได้3แบบนะครับ3ใบจริงๆแล้ววิธีที่แบบการตายเพราะเราแบบจะไม่เน้นแบบให้มันกันตายมากถ้าเราเน้นไอตัวแบบนี้เยอะเดี๋ยวมันจะค่อนข้างที่จะเล่นยากกับเด็กนะครับอย่างเราใส่ตัวนี้มาตัวที่อยู่สงครามนะครับตัวนี้มันช่วยทำให้ไม่โดนถอดคอเนาะไม่โดนถอดคอก็เท่ากับไม่ตายโอเคนะไม่เท่ากับไม่สูญสลายอันนี้ก็รอดนะครับแล้วก็มี edit นะครับไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์นะครับก็รอดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเฟรมฟิลนะครับเฟรมฟิลเนี่ยก็กันดีดไม่พอกันโดนจับวางนอนได้ด้วยคือตอนเนี้ยมันกันได้ทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ความสามารถที่มาจาก shield ด้วยก็คือต่อให้ตีไร้สีมายังไงมันก็ กันไม่ได้นะมันก็ยังกันได้อยู่ดีนะครับถอดคออะไรก็กันได้หมดนะครับก็คือถ้ามี3ใบเนี่ยอยู่ในสนามพร้อมกันนะครับก็คือสปิริตของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับไม่ถูกทำลายได้ง่ายๆเนาะจากการเทียบ BP ก็ไม่มีทางจะเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะตัวเนี้ยมันทำให้ BP เป็น0นะครับก็คือจะเป็นอมตะนั่นแหละเป็น deck เหลืองอมตะนั่นแหละนะสำหรับ deck นี้เนาะก็ นะครับ Flame Field มันอาจจะมีข้อเสียใช่ไหมถ้าสปิริตเราถูกทำลายจากเอฟเฟกต์เนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าเรามี Edit อยู่นะถ้าถูกทำลายจากเอฟเฟกต์เนี่ยเราเปลี่ยนไปวางนอนซะมันจะถือว่าตายปลอมนะครับ Flame Field ก็จะไม่ทำการระเบิดตัวเองนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือ วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับในการป้องกันตัวเองซึ่งไอการสะสม gem เหลืองให้ครบ10 เมตรนะมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าเราใส่ Nexus มาเยอะเนาะก็อย่างพวกเนี้ยเราเล่น Nexus ใช่ไหมเราไม่จำเป็นที่จะต้องวาง core บน Nexus ก็ได้เพราะ Nexus แต่ละใบของเราเนี่ยเราไม่ ได้เน้นที่ Effect Level 2สักเท่าไหร่เราจะเน้นที่ Effect Level 1เนาะอย่างประตูปราสาทแคว้นบุพาเหลืองเนี้ยเราก็เน้นแค่ Level 1ไปก็พอนะครับเน้นในการฟาร์มทรัพยากรแปะจั่วเนาะไอ้มงกุฎดวงดาวเราก็ เขาเรียกว่าไงนะ มันก็แบบ เน้นรับ life ไม่ใช่เน้นรับ life เป็นตัวฟาร์มทรัพยากรเหมือนกันเสีย life เราก็ได้จั่วเอฟเฟกต์มันเกิดตั้งแต่เลเวลแรกกันหมดเลยตัวสำคัญสำคัญเนาะไอเนินสูงโซลูจิวนะครับเราก็จะได้ แค่แปะแปะเอาขึ้นมือนะครับเอฟเฟกต์2เราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเอาจริง โบสถ์บูชาศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เอาจริงๆนะการจั่ว deck นี้มันเยอะแล้วใช้แค่เอฟเฟกต์เลเวลแรกนั่นแหละก็คือเอามาปั๊ม core มาฟาร์ม core ให้เราได้ลงเพิ่มเนาะเพราะว่าอย่างไอตัวของเอลฟินเนี่ยมันจะไปอยู่เลเวล3ได้มันต้องใช้ core 5 เม็ดนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะต้องรอ late มากๆเลยนะครับกับการสะสม gem 10 เม็ดในสนามเนาะ แล้วก็จะมีหนังสือเวทที่ถูกผนึกหนังสือเวทที่ถูกผนึกเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งตัวที่แบบเวลาเราโดนเอฟเฟกต์หมู่อย่างที่ยกตัวอย่างเลยก็คือตัวเซฟิโลแอลิสใช่ไหมที่เราลงมานอนอันนี้คือเราค่อนข้างที่จะสู้ลำบากนะครับถ้าเราเจอแบบไอ้ลงมานอนอย่างเงี้ยมันสู้ลำบากด้วยหรือแบบโดนอะไรหลายๆอย่างนะครับที่แบบมันเกิดผลต่อผู้เล่นทั้งสองเงี้ยแต่ถ้าเรามีอย่างไอ้ตัวนี้อยู่โอเคเราปัดความรับผิดชอบไปให้อีกฝ่ายได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้อีกฝ่ายรับเองนะครับอะไรประมาณนี้เนาะเอามากันตัวเองได้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเอฟเฟกที่แบบโดนหมู่ทั้งสองฝ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับหาที่แบบหาเจอมันยากอะไรเงี้ยนะ ก็ combo คร่าวๆวิธีการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับก็ตามสไตล์นะครับ deck ค่าไล่2ก็คือเน้นตีนะครับเน้นเกมไวถ้าตายเดี๋ยวเราก็ชุบได้ถ้า late game เดี๋ยวเราก็มีตัวกันตายเองนะครับแล้วก็เราจะสามารถฟาร์มหาของอะไรได้เรื่อยๆนะครับจากความสามารถของเราเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับพูดก่อนตัวเทพธิดามาคาเอลนะครับไอตัวมาคาเอลเนี่ยมันก็ ไอเอฟเฟกต์ชาร์จเนี่ยมันไม่มีผลสำหรับ deck นี้แล้วเพราะยังไงก็ BP เป็น0ใช่ไหมถ้าเรามีมาคาเอลอยู่เราสามารถ combo กับเอลฟินได้นะครับในการเขาเรียกว่าไงนะถ้าแบบเริ่ม attack step มาปุ๊บเนาะBP Spirit อีกฝ่ายมันจะกลายเป็น0เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวมาคาเอลจับนอนได้นะกรณีที่อีกฝ่ายมีเอฟเฟกต์เมื่อป้องกันเมื่อถูกทำลายอะไรเงี้ยอาจใช้ตัวนี้ combo กันมันจะทำให้แบบผลนั้นไม่เกิดก็คือเราจะสามารถป้องกันได้ในอีกทางหนึ่งนะครับก็เป็นอีกทางเนาะแล้วก็ ถ้าเจอ deck โม่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับเราใส่กันโม่มาถึง6แบบเลยนะแล้วก็ถ้าโม่ให้เราเนี่ยมันถือว่าเป็นการฟาร์มทรัพยากรอะไรให้เราด้วยเพราะยังไงเราก็ขุดได้นะครับอ่ะ ขุดข้างในสอดแล้วก็มีไฮดันเดียใช่ไหมขุดเวฟหรือขุดสปริตได้เลยเราก็มีเนินสูงโซลูจิวใช่ไหมรอแค่แบบขอแค่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี้ยเดี๋ยว ถ้าแบบโดนโม่ไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ฟาร์มทรัพยากรกลับคืนมาได้นะครับผม ที่ขอให้แบบระวังที่แบบอยากให้มันขึ้นมือสุดๆมาเลยคือแบบ ถ้าใบนี้ไปแท้ก็คือกลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือเฟรมฟิลนะครับค่อนข้างจะใส่มาน้อยเนาะประมาณนี้นะครับผมก็ combo วิธีการเล่นคร่าวๆตามนี้นะครับส่วนคะแนนที่จะให้ deck นี้เนี่ยอยู่ที่4 เต็ม 5นะครับผมเนื่องจาก deck เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเน้นเกมเร็วนะครับบุกได้โดยไม่สนอะไรไม่ต้องกลัวว่าอีกฝ่ายจะเคาน์เตอร์อะไรเพราะยังไง late game เนี้ยเราก็สู้ได้นะครับเราไม่ตายไม่เชิงว่าสู้ได้หรอกเราไม่ตายนะครับแต่ว่า ข้อเสียของ deck นี้หลักๆเลยก็คือไอการป้องกันที่ผมใส่มาน้อยใช่ไหมอย่างที่บอกนะครับก็คือมีแค่3ตัวนี้นะครับในการป้องกันของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ยากกว่าจะรวมการ์ดที่มันอยู่ใน deck แค่ใบเดียวอย่างเงี้ยอยู่ใน deck แค่ใบเดียวแต่เราต้องใช้ถึง3ใบเงี้ยมาป้องกันในทุกๆด้านครับแต่ความจริง เราไม่เจอแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่เจอแบบเขาจะเล่นเราในทุกๆทางหรอกใช่ไหมมันแบบเจอแดงมันก็มีแค่เผาอ่ะมันจะมีแค่ดีดน้อยมากหรือเจอแดงเราก็คงไม่เจอโดนถอดคออย่างนี้ใช่ไหมมันก็ประมาณนั้นนะครับอยู่ที่การจะเลือกใช้แต่ถ้า safe สุดๆก็แบบถ้ามี3ใบก็3ใบไปเลยนะครับใช้ไปให้หมดนะยังไงเราก็จะรอดตายนะครับผม รอดตายจากการโดนโม่ด้วยเอฟเฟกต์เราก็จะมีไอตัวมองชูนี่เป็น deck ที่แบบบุกไปด้วยแล้วก็ยื้อชีวิตตัวเองไปด้วยนะครับยื้อไปสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับ deck นี้นะ combo วิธีการเล่นกับ concept เขานะก็คือต้นเกมเน้นแห่นะครับแห่ไม่ได้ก็ไป อยู่ให้ถึง late game นะครับซึ่งเราก็ไม่ตายง่ายๆละสำหรับ deck นี้นะก็ข้อเสียใหญ่ๆก็คือเป็นพวกเจอสเปรดแบบเอาง่ายๆก็คือสีขาวอ่ะเจอพวกสีขาวที่มีเอฟเฟกต์แบบไม่รับผลหรือ ultra shield heavy shield shield เหลืองอะไรเงี้ยอ่ะเราจะไม่รับผลตรงนั้น นะครับซึ่งมันจะทำให้ BP เป็นศูนย์ไม่ได้ซึ่งพลังของเราเนี่ยก็แสนจะน้อยนิดนะครับมีโอกาสที่แบบเทียบ BP แล้วถูกทำลายเองนะแต่ว่าประเด็นคือยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับประเด็นคือถ้าเขามีเอฟเฟกต์ป้องกันได้แล้วแล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการ สามารถป้องกันตอนนอนได้เงี้ยคือเราจะเสียเปรียบสุดๆยังไงก็เจาะไม่เข้านะครับ BP ยังไงก็ไม่สามารถสู้ได้แล้วแต่ละตัวเงี้ย BP สูงสุดเราก็แค่10,000เองนะครับ ที่เหลือมันก็แค่แบบระดับ 3,000 5,000 อะไรเงี้ยพันเดียว 2,000 เนี้ยมันสู้ไม่ได้นะครับในเรื่องของ BP เนาะก็ ประมาณนี้นะครับก็4 เต็ม 5นะครับ คลิปนี้ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย